One News ตรงไปตรงมา
มีเรื่องของ Facebook ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าใช่แล้วครับก็เชื่อว่าหลายคนนะครับ
อ่า ครับ
น่าจะประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยของคนที่ดูข่าว One News ของเรานะครับ ใช้ Facebook กันอยู่ แต่ว่าตอนนี้คุณรู้หรือยังว่าต่อไปนี้คุณจะสามารถกดไลค์ได้มากกว่า หนึ่ง ปุ่ม มีทั้งปุ่มไลค์ปุ่ม love ปุ่มหัวเราะ ปุ่มว้าว หรือว่าปุ่มตกใจนะครับปุ่มเศร้าแล้วก็ปุ่มปุ่มโกรธอีกด้วย
อ๋อ
โอ้โฮ
รวมทั้งหมดเนี่ย
หก ปุ่มด้วยกัน
หกปุ่ม
เนี่ยแหละครับ
เลือกได้หกปุ่มเลย
จากเดิมมีนิ้วโป้งอันเดียว
ใช่แล้ว
ค่ะ
โอ้ยกดไลค์กันเดียวไม่พอนะครับ
ครับ
ครับ
ก็ต้องหก ปุ่ม ก็ Facebook ก็รายงานนะครับว่ามีปุ่มกดไลค์หกปุ่มด้วยกัน เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีปุ่มอะไรกันบ้าง
อ่า
ครับ
นะฮะอ่ะขอภาพนิดนึงฮะ
อันนี้คือปุ่ม like
มีปุ่มไลค์อันนี้ปุ่ม
ไลค์ love
ครับ
love
love
อ่าต่อมาก็ปุ่ม
love เลย
ปุ่ม
ห้าห้า หรือว่าปุ่ม
ห้าห้า
หัวเราะ
หัวเราะ
อันนี้อีกอันหนึ่งอ่ะ
ต่อมาก็ปุ่มว้าว
ว้าว
ตกใจเหรอ
ตกใจ
อ๋อครับ
ว้าว
โอ้
สุดยอดเลย อันนี้ปุ่มเศร้า
ว้าว
เศร้าอะครับ
เศร้า
อันนี้ถ้าเห็นอะไรเศร้าๆ
อันสุดท้ายอะไรฮะ
ก็ปุ่มเศร้า มีน้ำตาไหล
เออ
อันนี้ปุ่มโกรธ
โกรธ
หน้า
หรือปุ่ม
โกรธ
แดง
เคือง
อ่า
เออถ้าเกิดใครโพสต์อะไรไม่ดีเนี่ยเราก็ไปกดโกรธ
อืม
กดได้
เขาได้ไม่ชอบนะฮะ
ซึ่งมันเป็นมันเป็นมันเป็นปัญหา
คล้ายๆ คล้ายๆกับ dislike นะ แต่ว่าจริง
ใช่
ๆ แล้วมันไม่มี dislike
เขามาร์คซักเกอร์เบิร์กบอกว่าจะไม่มี dislike เป็นอันขาดเพราะว่าเขาไม่อยากให้
ครับ
คือเรื่องของเด็กอะเวลาเด็กเดี๋ยวนี้เขาไม่เขาไม่คิดอยู่แล้วเวลา
อืม
ครับ
อืม
เขาจะบอกอะไรไปกับเพื่อน แต่การกด dislike เนี่ยมันเป็นการแบบหักหานน้ำใจกัน เป็นการ
อืม
อืม
ทำให้ความรู้สึกแบบว่าในทางลบ่
ใช
แย่อะ
ครับ
อืม
เยอะมาก
อืม
อืม
ดีเพราะว่าคนส่วนใหญ่เวลาที่เขามาลงว่า เอ้ยคุณคุณนู้นคนนี้เสียชีวิตนะ เสียใจจังเลย
ครับ
อืมอืม
คุณไปกดไลค์มันก็เหมือนกับว่า เย่ตายแล้วดีใจจังเลย มันก็
อืม
เออไม่ดี
ไม่ใช่
เออ
ก็มีปุ่มเศร้าให้
นะครับ แต่ว่าวิธีการทำง่ายนิดเดียวเองคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเราลองทำให้ดูนะครับคือผมตามข่าวพวกต่างประเทศเยอะค่อนข้างเยอะนะครับ
ครับ
ก็อย่างเช่น ซี เอ็น เอ็น กดไลค์หรือว่ากด love ข่าว อย่างเช่นอันนี้เป็นข่าวที่โดนัลด์ทรัมป์กำลังเหมือนกับโดนพรรครีพับลิกัน
ครับ
ครับ
อ่า
คนอื่นด่าอยู่นะครับ
ครับ ครับ
ครับ
บอกว่าถ้าเกิดเขาไม่ได้รับมรดก สองร้อย ล้านเหรียญเนี่ยเขาคงเป็นแค่คนขายนาฬิกาที่แมนฮัตตันเท่านั้นถ้าเกิดคุณชอบคุณก็สามารถที่จะกดไลค์ได้
ครับ
แต่ว่าถ้าเกิดกดค้างไว้ คุณก็จะเห็น emotion เต็มไปหมดเลยใช่ไหมฮะ
อ่
คือ
อืม
คุณต้องกดค้าง
า
กดค้าง
กดค้างไว้เหรอฮะ
ตรงปุ่มที่เป็นนิ้วโป้งก่อน
ครับ
อ่า
ค่ะ
มันถึงจะขึ้นมา
ครับ
อ่า
บาง
ใช่
อ๋อ
คนเอ้าหน้าจอฉันไม่เห็นมีเลย
แล้ว
เออ
มันมีนะฮะแต่ต้องกดค้างให้ emotion มันขึ้นก่อน
อืม กดค้างตรงตัวไลค์นี่แหละ
แล้วค่อย
ครับ
แล้วเดี๋ยวมันก็จะ
ไปเลือก
pop up ขึ้นมา
ครับ
อืม
ว่าคุณอยากจะมี emotion อะไร
ครับ ไม่ใช่มีแค่ของโดนัลด์ทรัมป์นะ
ค่ะ
อืม
ข่าว One News หรือว่าช่องวันเข้าไปที่ Facebook ก็มี
นั่นด้วย อืม
ครับ
อืม
อืม
มีหมดแล้วนะครับท่านเข้าไปดูได้
อย่างเช่นข่าวขำๆ คุณชอบขำๆ คุณก็กดขำ
ใช่
ไปกดไลค์ได้แต่นั้น
ได้
ครับ
อืม
แดนนี่ขอดูโทรศัพท์หน่อย
อ่า
ผมว่าคุณกดอะไรก็ได้นะ
อ่า
ขอยิ้มหน่อย
ครับอ่าเดี๋ยวดูดูข่าววันนิวก่อนนี่มีมีมีแล้วมีแล้ว
<laughs> ครับครับ
ค่ะ
น่าผมไปดูมานี่เดี๋ยวจะว่า
นี
อ๋อ
อ่ามี
อ๋อนี่ไง
่
แล้ว
ใช่ไหม
เข้ามาดูข่าวสารของเราทั้งวันเนี่ยที่ Facebook ข่าววันนิวส์เนี่ย
ครับ
อ่า
มีให้หมด
จะกด love กดหัวเราะกดว้าว
นะฮะ ใช่
ครับ
เจอตรงช่วงที่ข่าวที่ผมนำเสนอก็กด รูปหัวใจกดไลค์อะไรมา
ครับ
ค่ะ
หรือว่าส่งความรักให้พี่อุ๋ยก็ได้
เป็นเออ
เอ
ใช่เป็น
อันนั้นแน่
อ
ช่วงแคนกับแดนนี่ก็โกรธอะไรก็ว่ากันไปเนี่ย
ทำไมสองคนนี้ต้องโกรธด้วยล่ะคะ
ฮะ
รักเขารักน้องเขารักน้อง
รอไป
หล่อไป
แต่ไม่ว่าจะกดอะไรก็ตามผมแนะนำโดยเฉพาะแดนนี่
ครับ
กดเบาๆหน่อยเพราะหน้าจอแกแตกแล้วนะ
เอ้ยอย่าดูตรงนั้นสิ แหม
ทำหล่นหรือเปล่า ไม่ถึงกับกดหรอกมั้ง
ทำหล่นทำหล่น
สองพันเจ็ด ตอนนี้ซ่อมได้แล้วนะแดนนี่
อ๋อเหรอฮะขอบคุณมากครับ
เออ
ให้นี่ก็รายละเอียดจัง
เผอิญประหยัดอยู่
ละเอียดอุตส่าห์ขอโทรศัพท์มาเลย
ครับ
ดีดีดีเป็นเรื่องแปลกใหม่ขึ้นนะคะ
อ่ะโอเคครับ
ครับ
ใช
สำหรับใน Facebook นั่นเองนะคะ
่ หลายปุ่มเลย
One News ตรงไปตรงมา